มา มาแล้วปีมาแล้ว นี่เดี๋ยวเซนินจะจัดว่าหน้าเอาจริงเนี่ยเต็มเร็วปีพาดวงจริงเลยครับ
ต้องเอาสมหมายแล้ว
สมหมาย
เอาสมหมายบ้านท่าเรือแล้ว
และเรือเราไว้น่ะ
ลุกพายแล้ว
ล่องน้ำแดงน้องสลันสอง
ใช่
ล่องน้ำเงินสิงโตทอง
เฮ้ยเราอยู่เราอยู่ฝั่งแดงว่ะ
นั่น
มาขันหมากนายกปุ๊กส่งเข้าทำการแข่งขันครับพี่น้อง
ไม่ฝั่งเราอยู่ฝั่งอะไร แดง อันนี้อยู่ฝั่งแดง เราอยู่ฝั่งแดง
ศิษย์เอกในคาถาของ
พระจะสิงโตได้ไงออกมาแล้ว
พระอาจารย์ต่อว่าจะออกมาแล้ว
เดี๋ยวนี้น้องสลันสองอุตส่าห์เดินผ่านร้อนแรงลองไกลมาเหลือเกินมาโดนสิงโตทองครับกระตาเขียวไปข้างหนึ่งทีนี้จะทำอะไรทันหรือไม่ทันจะทำอะไรคืนได้ไหมน้องสลันสองขาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาตามสายตาสิงโตแล้วเว้ยเที่ยวนี้จะเสียท่าเสียทีน้องสลันหรือไม่
ยัก ยัก เราชนะไหมให้ทายไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้ น้องสลันจะทำเที่ยวสามได้หรือไม่ได้จะทำเที่ยวสามได้หรือไม่ได้ในเมื่อสิงโตทองสิงโตทองพี่ธีรเดชกับเฮียธงชัยภายบนภายเดียวภายแรงแซงหนีภายแรงแซงหนีน้องสลันก็ใจขึ้นหนีภายแรงแซงที่ภายแรงแซงที่สิงโตหนีสิงโตหนีสิงโต
ต้องรู้แล้วนี่ เรานำปะ เฮ้ย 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 ไม่เสมอว่ะชนะเราชนะ ชนะ
เข้า
เส้นชัย
โตทองแพ้
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงล่องน้ำน้ำเงินครับ